ในคลิปนี้นะคะ ปุ้นจะมาคุยเกี่ยวกับ แปด บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ที่ให้ดอกเบี้ยสูงนะคะ เราควรจะเอาเงินไปฝากไว้ที่ไหนดีนะคะ วันนี้มีคำตอบนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้ามาสู่ช่อง MeeMoney นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เราเพิ่งเจอกันครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ในช่องทาง MeeMoney ของเรา เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการเงิน การจัดพอร์ตการลงทุน การจัดการความเสี่ยงภัยด้วยประกันภัยนะคะ แล้วก็เรื่องของการวางแผนการเงินต่างๆใน topic ที่เกิดขึ้นในแวดวงของเรานะคะ วันนี้เราเอาเอ่อเรื่องของบัญชีเงินฝากมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่า ฝากเงินที่ไหนดีนะคะ ฝากเงินที่ไหนเราให้ดอกเบี้ยสูงนะคะ เราควรจะเก็บเงินไว้ตรงไหนบ้างนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่ปุ้นได้รวบรวมมานะคะว่า แปด บัญชีออมทรัพย์ที่มีดอกเบี้ยสูงเนี่ยมีที่ไหนบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือสูงแล้วนะคะสำหรับข้อมูลที่เราทำกันในปี สองห้าหกสี่ นี้นะคะ มาที่บัญชีแรกค่ะ บัญชีแรกเนี่ยก็คือบัญชีที่ชื่อว่ากรุงไทย Next Saving นะคะ จากธนาคารกรุงไทย จะเห็นว่าอันนี้ให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แล้วข้อดีก็คือว่าไม่มีการ เอ่อ เรียกขั้นต่ำในการฝากนะคะ แล้วก็วงเงินที่ได้ฝากสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทนั่นเองค่ะ อันที่สองค่ะ นั่นก็คือบัญชีที่ชื่อว่า เค อี Saving จากธนาคารกสิกรไทยนะคะ จะเห็นว่ากองทุนไม่ใช่สิ บัญชีเงินฝากที่ให้ดอกเบี้ยสูงๆเนี่ย มันมักจะเป็นบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีเงินฝากในรูปแบบออนไลน์นะคะ อย่างของกสิกรก็ให้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะมีฝากสูงสุดอะได้แค่ หนึ่งแสน บาท จะไม่เหมือนของตัวกรุงไทยที่ให้สูงสุดเนี่ยตั้งล้านหนึ่งเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ชื่อว่าเอ่อเงินฝากออมทรัพย์มีแต่ได้จากธนาคารกรุงศรีนะคะ อันนี้ใกล้เคียงกับตัวของกสิกรเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้า แล้วก็ฝากสูงสุดได้แค่ หนึ่งแสน บาทนะคะ ถัดมาค่ะ อันนี้จริงๆมันก็เป็นแคมเปญของกรุงศรีเขาอีกเหมือนกันนะคะ ที่ชื่อว่า เคป แต่ตัว เคป เนี่ยจะให้ดอกเบี้ย เอ่อ แยกออกจากทางบัญชีของแอปกรุงศรีเลยนะคะ ตัวบัญชีที่ใช้หรือว่าแอปพลิเคชันที่ใช้เนี่ยก็ใช้แยกออกจากกันเลยนะคะ คือแอปเนี้ยมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันกึ่งๆกับเป็นการฝึกวินัยทางการเงินให้ออมอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเกิดออมอย่างสม่ำเสมอได้ ก็จะได้ดอกเบี้ยตามที่ทางธนาคารเขากำหนดนะคะ อันนี้ก็เป็นโครงการดีๆจากทางกรุงศรีอีกเช่นกันค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้ชื่อว่าบัญชีออมทรัพย์ Easy จากธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ อันนี้ให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มีบัญชีขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ฝากสูงสุดอยู่ที่ สอง ล้านบาทค่ะ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะ เพราะว่าตัวขั้นต่ำเนี่ย ก็นิดเดียว แต่ว่าขั้นสูงสุดเนี่ย แม็กซิมัมให้อยู่ที่ถึง สอง ล้านบาทค่ะ ต่อมาค่ะ ชื่อว่าบัญชี Dream Saving จากธนาคารทหารไทยนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันก็คือ หนึ่งจุดห้า เดี๋ยวนี้จะเห็นว่า หนึ่งจุดห้า เนี่ยสำหรับบัญชีออมทรัพย์ที่เป็นแบบอารมณ์ อิเล็กทรอนิกส์หรือว่ามีกฎเกณฑ์ต่างๆเข้ามา apply จาก นอกเหนือจากบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปเนี่ยก็จะให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า นี่แหละค่ะ เป็นดอกเบี้ยพื้นฐานเนาะ อันนี้คล้ายๆเป็นการฝากประจำนิดนึงก็คือมีขั้นต่ำในการฝากอยู่ที่ ห้าร้อย บาท แต่ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองนะคะ เอ่ออีกอันนึงค่ะก็คือ Tomorrow นะคะ อันนี้อาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่นะคะ เป็นบัญชีของทาง ยู โอ บี นั่นเอง เป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Tomorrow Saving Account นะคะ ได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทนะคะ และสุดท้ายค่ะ บัญชีที่ชื่อว่า เค เค พี Star Saving จากธนาคารเกียรตินาคินนะคะ แต่อันนี้มันเป็นโปรเจกต์ที่ทางธนาคารเกียรตินาคินร่วมกับทาง True Money Wallet นะคะ โดยบัญชีนี้จะต้องเปิดผ่านทาง True Money Wallet นั่นเองค่ะ ดอกเบี้ยจะได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทนะคะ จะเห็นว่าทั้ง แปด บัญชีเนี่ย ดอกเบี้ยมันก็จะใกล้เคียงกันนะคะ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดห้าห้า อยู่ที่ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าการบริหารจัดการเงินฝากค่ะ สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือว่าเราอะใช้บัญชีออมทรัพย์ไปทำอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเราก็ใช้บัญชีออมทรัพย์ในการในเรื่องของการบริหารจัดการเงินสด เป็นสภาพคล่องในการหมุนเวียนเงินนะคะ เป็นเงินสดสำรองฉุกเฉินนะคะ แล้วก็สร้างวินัยในการออมให้เราค่อยๆรู้จักเก็บออมนั่นเอง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยก็มักจะใช้ในสามเรื่องนี้เป็นสำคัญนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปุ้นมักจะใช้บัญชีเงินฝากที่เป็น e-saving ต่างๆเหล่านี้ในการเก็บเงินสำรองฉุกเฉิน หรือว่าเอาไว้เก็บสภาพคล่องเป็นหลักนะคะ หรือว่าเอาไว้เก็บเงินที่เอาไว้รอลงทุนแบบนี้เป็นต้น แต่ว่าหลักๆเนี่ยก้อนใหญ่เนี่ยมันก็จะไปอยู่ที่เงินสำรองฉุกเฉินค่ะ ปุ้นก็มักจะเอาเงินตรงนี้เอาไปกองเอาไว้ในบัญชีเงินฝาก e-saving นะคะ หลายคนชอบถามว่าแล้วใช้บัญชีไหนดี ทั้งแปดบัญชีเมื่อกี้จริงๆส่วนตัวคิดว่ามันไม่ค่อยต่างกันมากนะคะ เราอะสามารถเลือกใช้บัญชีธนาคารไหนก็ได้ ยึดตามหลักความสะดวกของเรา เพราะว่าอย่าลืมนะคะ ถ้าบัญชีมันไม่สะดวกเนี่ย หมุนเงินเข้าออกได้ไม่คล่อง เช่นมีต้นทุนต้องไปเดินทางไปธนาคาร จะต้องมีเอ่อเรื่องของการบริหารจัดการตามมา แบบนี้มันก็ไม่คุ้มนะคะ เพราะว่าบัญชีพวกนี้เราควรจะยึดหลักของความสะดวกสบายในการเข้าออกของเงินเป็นสำคัญนะคะ ผู้ชี้ให้เห็นภาพว่าถ้าเงินมันต่างกันไม่เยอะค่ะ ถ้าดอกเบี้ยมันต่างกัน หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดห้าห้า แบบนี้ค่ะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ที่เราได้เพิ่มมา บางทีแค่คิดเป็นจำนวนเงินแล้วอะค่ะ มันอาจจะเป็นจำนวนเงินที่นิดเดียวก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้หลายๆคนเอาน้ำหนักเรื่องของความสะดวกสบายเข้ามาคิดด้วยนะคะว่าเราควรจะเก็บเงินสภาพคล่องอะเอาไว้ที่ตรงไหนนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง MeeMoney ของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจสำหรับคนทำคอนเทนต์นะคะ แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยได้เริ่มส่งคำถามหรือว่า feedback กลับเข้ามาแล้วนะคะ ว่าอยากได้เนื้อหาเรื่องของการเงินการลงทุนประมาณไหน ใครมีเนื้อหาตรงนี้เพิ่มเติมหรืออยากจะคอมเมนต์อะไร ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางตรงนี้เลยนะคะ ปุ้นจะพยายามทำคลิป ออกมาในเรื่องของการเงินเนี่ยให้ทุกคนเข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็อยากเห็นการเงินของทุกคนแข็งแรงนั่นเองค่ะ วันนี้เป็นเนื้อหาสบายๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องบัญชีเงินฝากที่ปุ้นเชื่อว่าค่อนข้างใกล้ตัวนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป แล้วก็เรื่องเนื้อหาคอนเทนต์เกี่ยวกับการเงินในเรื่องถัดๆไปนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ